ชั้นตาเธอเล็กลงแล้วนะเฮ้ยคุณหมอเก่งเนาะคุณหมอทำได้ไงอ่ะไม่ถ่ายเซลฟี่เลยเป็นปีกว่าแต่พอหลังจากแก้มาแล้วอ่ะเรารู้สึกเฮ้ยสบายใจแล้วรู้สึกมั่นใจที่จะถ่ายรูปมันทำให้เราแบบมีกำลังใจในการใช้ชีวิตเนาะ ชื่อเจเอนะคะมาจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะครั้งแรกโอเคเลยค่ะออกมาสวยแล้วก็ชั้นตาเป็นธรรมชาติ happy กับตานั้นอะประมาณ สี่ห้า ปีหลังจากนั้นน่ะเริ่มมีภาวะกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยอยากจะทำตาครั้งที่สองหลังจากที่ทำครั้งที่สองไปแล้วอะรู้สึกว่าเราไม่ค่อยโอเคเพราะแบบชั้นตามันหนาชั้นตาใหญ่แล้วก็ภาวะกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงอะมันยังมีอยู่ก็เลยอยากจะแก้ไม่ได้ทำที่เดิมค่ะทำคนละที่แต่ว่าเราอะไม่ได้ศึกษาหรือว่าดูรีวิวอะไรเยอะมากเพราะด้วยความที่แบบเอ้ยเราก็รู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีเพื่อนที่เขาไปทำอะสวยแต่นั่นคือเป็นเคสทำตาครั้งแรกอ่าไม่ได้ไม่ได้เป็นเคสแบบแก้ตาครั้งที่สองอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นอ่ะค่อนข้างมั่นใจไม่ได้เอารูปหรือว่า reference ไปให้คุณหมอดูแต่ว่าก็แจ้งเขาไปแล้วแหละว่าอยากได้ชั้นตาที่แบบพอดีไม่ได้เล็กไปหรือว่าไม่ได้ใหญ่ไปอะค่ะ ก็ชั้นตาหนาแล้วมันดูไม่เป็นธรรมชาติค่ะแล้วก็รอยแผลเห็นชัดเวลาหลับตาก็เห็นชัดรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจตาก็ยังเหมือนยังไม่เท่ากันอยู่ดีเหมือนยังมีกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะมาแก้ให้มันดูสดใสขึ้นแล้วก็ชั้นตาเล็กลงแบบเป็นธรรมชาติก่อนหน้านี้ไปปรึกษาหลายคลินิกค่ะแล้วก็เห็นคลินิกที่นี่เนาะแบบรีวิวดีค่ะลองวิดีโอคอลคุยกับคุณหมอแล้วก็รู้สึกว่าคุณหมอให้คำแนะนำดีแล้วก็รู้สึกอุ่นใจว่าคุณหมออ่ะเข้าใจถึงปัญหาของเราแล้วก็น่าจะช่วยแก้ปัญหาของเราได้ค่ะ
ก็เดี๋ยวหมอจะปรับให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับแนวทางในการทำวันนี้อันดับแรกก่อนเลยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือหมอจะต้องไปเหมือนเลาะชั้นตาเดิมสลายชั้นตาเดิมของเราออกก่อนเพื่อมันไม่ให้มันพับสูงแบบนี้นะครับแล้วก็ทำชั้นตาให้ใหม่ให้เล็กลงเดี๋ยวหมอลองวัดชั้นตาเดิมนิดนึงเจ๊ลองหลับตาหน่อยครับชั้นตาเดิมของเจ๊เอกก็ประมาณสักเกือบเกือบสิบมิลก็ประมาณเซนหนึ่งโดยประมาณนะครับลืมตานะครับก็หมอจะลดลงมาสิ่งที่เราต้องการคือต้องการให้ชั้นมันมันเล็กลงมากไหม
ค่ะ อืม ก็เล็กเล็กลงเท่าที่จะได้แล้วก็ยังเหลือแบบเอ่อความ
โอเค ครับ ตาสองชั้นนิดนึง
ใช่ค่ะตาสองชั้นนิดนึงออกมาเป็นแบบสไตล์หมวยหมวยอินเตอร์เหมือนเมื่อก่อนนะคะคือแรกๆเลยจะแบบมีความหมวย
โอเค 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 โอเคโอเค โอเค โอเค หมอคิดว่าถ้าจะเอกให้โจทย์แบบนี้แปลว่าการสำคัญดูกระจกนะครับก็คือชั้นตาอาจจะต้องลดทางด้านในเยอะหน่อยตรงนี้เพราะตรงนี้มันเปิดค่อนข้างกว้างเห็นไหมครับ
ค่ะ
ทำให้ชั้นมันดูขยายเยอะเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้มีความเป็นหมวยนิดอาจจะต้องทำให้หัวตาข้างในมันดูตีบลงมานิดนึงเพื่อให้มันค่อยๆไล่ระดับแต่สิ่งที่หมอไปปรับให้ไม่ได้วันนี้มีอะไรบ้างมีนะครับอันที่หนึ่งก่อนก็คือถ้าจะเอกดูกระจกก็จะเห็นว่าช่องว่างระหว่างคิ้วกับตาเจเอกมันค่อนข้างแคบเนาะ
อือฮึ
อาจจะเกิดจากการที่หนังตามันโดนตัดไปด้วยบางส่วนแล้วก็เวลาที่อายุมากขึ้นนะครับคิ้วมันก็จะตกลงมาทำให้ระยะตรงนี้มันแคบลงซึ่งตรงนี้มันก็อาจจะยังแคบเหมือนเดิมอันที่สองก็คือหนังตาส่วนด้านนอกตรงห่างตรงนี้เนื่องจากว่ามันอยู่เลยจุดที่หมอทำผ่าตัดนะเวลาหมอทำอ่ะหมอจะลงตั้งแต่หัวตรงนี้ใช่ไหมครับไปถึงแค่ตรงหางตาที่มันเป็นริ้วตรงนี้แต่หมอจะไม่ได้ไปตัดแถวนอกตรงนี้เลยนะเพราะมันทำให้มีแผลโดยไม่จำเป็นเพราะตรงนี้อาจจะยังดูมีความแบบหย่อนๆบ้างนิดนึงนะครับแต่หมอคิดว่าภาพรวมจะรู้จะดูธรรมชาติขึ้นแล้วก็จะดูแบบสดใสขึ้นมาหมอจัดการให้
อืม อือฮึ อือฮึ อืม
ก็ถือว่าค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะตาข้างซ้าย เพราะว่าพอหมอจะไปล้อพังผืดเก่าอะครับ ข้างขวาก็ก็โอเคพอไปได้อยู่แต่ก็ใช้เวลาประมาณนึง ส่วนข้างซ้ายเนี่ยคือพังผืดมันแน่นมากๆ แล้วก็ทำค่อนข้างยากนิดนึงครับ เพราะว่าช่วงที่หมอต้องไปล้ออะครับ คือถ้าหมอไม่ระวังอะกล้ามเนื้อมันจะเสียหายแล้วตาก็จะแบบฟื้นฟูได้ยากก็จะตกลงมา เหมือนช่วงล้อพังผืดอะก็ทำไปประมาณสองชั่วโมงแค่ล้อพังผืดนะ <laughs> อย่างเดียว เออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเคสที่ยากแต่ว่าพอปรับมาแล้วเนี่ยชั้นตาก็เล็กลงเลยทันทีครับ แล้วก็หัวตาเนี่ยก็พับลงมาเล็กเลย คิดว่าเคสนี้พอพอยุบแล้วเนี่ยน่าจะเข้าที่แล้วก็ดูสวยอย่างที่คนไข้เขาชอบครับ
มั่นใจขึ้นเยอะเลยค่ะ เยอะมาก ตอนแรกๆนี่คือช่วงที่ยังไม่ได้แก้เนาะ รู้สึกไม่ชอบถ่ายรูปตัวเองเลย ไม่ชอบการถ่ายเซลฟี่เลย ไม่ถ่ายเลยหลีกเลี่ยงตลอด ถ้าจะถ่ายรูปก็คือถ่ายเท่าที่จำเป็นให้คนอื่นถ่ายให้แบบว่าเป็นภาพรวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่ชอบถ่ายรูปคนเดียวเพราะรู้สึกว่าไม่มั่นใจ ไม่ถ่ายเซลฟี่เลยเป็นปีกว่าเลยค่ะแบบแต่พอหลังจากแก้มาแล้วอะเรารู้สึกเฮ้ยสบายใจแล้วรู้สึกมั่นใจที่จะถ่ายรูป หรือว่าแต่งตัวแต่งหน้าอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้เราแบบมีกำลังใจในการใช้ชีวิตเนาะแบบเอ้ยเราได้แต่งตัวแต่งหน้าแล้วเราดูดีขึ้นเนี่ยค่ะ รู้สึกดีมากแล้วก็รู้สึกว่าตัดสินใจถูกมากที่เราแบบเลือกมาแก้ที่นี่ คุณหมออ่ะเขาเข้าใจปัญหาเราว่าเราแบบมีปัญหาอะไรบ้าง แล้วสามารถบอกวิธีการว่าเฮ้ยคุณหมอจะลดตรงนี้ลงนะ แผลจะอยู่ตรงไหน แผลเดิมจะเป็นยังไง แล้วก็ความคาดหวังของเราอ่ะที่ที่มีหลังจากที่ทำเสร็จอ่ะเป็นยังไงประมาณไหนอาจจะไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเราเป็นเคสแก้มาแล้วสองรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ด้วยแบบอายุเราด้วยเนาะอาจจะมีบางจุดที่แบบเราไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอย่างเงี้ยคุณหมอเขาก็พูดตรงๆพูดให้เราแบบความคาดหวังเราอ่ะมันไม่ได้โอเวอร์ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกเออแบบคุณหมอจริงใจแล้วก็ทำให้เราสบายใจเพราะว่าก่อนหน้านี้ไปปรึกษามาประมาณ สามสี่ ที่แต่ละที่ก็จะให้คำแนะนำต่างกันบางที่คุณหมอก็จะบอกแค่ว่าเฮ้ยทำได้นะแก้ได้แต่ไม่ได้อธิบายว่าเขาจะมีขั้นตอนหรือวิธีการแก้ยังไงแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงบางที่ก็จะบอกว่าเฮ้ยทำมาสวยแน่นอนอันนั้นเราก็จะยิ่งรู้สึกว่าจริงหรือเปล่าหรือบางที่เขาก็จะพูด น้อยๆไม่ได้พูดลง detail เยอะยังรู้สึกว่าเราไม่ได้ความรู้ด้วยค่ะอันนี้อันนี้สำคัญบางที่ไปก็คือบอกแค่ว่าเฮ้ยแก้ได้นะแต่ไม่ได้บอกขั้นตอนวิธีการไม่ได้ทำให้เราแบบมีความรู้ความเข้าใจในปัญหาของเราลึกลงไปอะค่ะแต่ว่าคุณหมอกรเขาจะทำให้เราเข้าใจแบบปัญหาของเราและสามารถตอบคำถามเราได้และทำให้เราสบายใจแล้วก็ความคาดหวังก็คือไม่ได้โอเวอร์มากเนี่ยค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยถ้าเพื่อนเจอเอ๋เขาก็จะทักว่าเฮ้ยตาชั้นตาเล็กลงแล้วนะตาเข้าแล้วนะสวยแล้วรู้สึกดีค่ะตอนนี้มั่นใจมั่นใจมากเวลาแต่งตัวเวลาถ่ายรูป
แก้ตารอบนี้ถือว่าจบไหม
จบละค่ะเอ๋ก็พอละกับตานี่คือไม่แล้วไม่แก้อะไรแล้วตอนนี้เอ๋แบบโอเคละถ้าถามว่ามันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมเหมือนตอนเราทำแบบครั้งแรกเลยไหมมันไม่ได้หนึ่งร้อยหรอกเพราะว่าของเราเป็นเคสแก้มันก็จะมีบางจุดที่ด้วยข้อจำกัดของตัวเราเองเนาะเรื่องแบบอายุเรื่องโครงหน้าเรื่องแบบว่าคิ้วเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสำหรับเอเอพอใจแล้วถ้าให้เทียบระหว่างก่อนที่จะทำอ่ะรู้สึกว่าพอใจละฉันสวยละฉันโอเคกับตาละตอนนี้ถ้าจะให้ทำก็คือไปทำส่วนอื่นละอ่ะส่วนตานี่คือจบละค่ะ